กระต่ายกินขนมกับพี่เห็นไหมนะ นี่ดูพี่เขาขนมให้ต่ายกินเนี่ย
จะไป ขอให้กินด้วย ให้พี่เขาถ่ายรูปก่อน
ไอ้นนท์มาดูน้องกระต่ายเร็ว หิวแล้ว กระต่ายตื่นตูม
แม่แม่แม่ แม่
นกยุงครับ มาดูไก่ นี่ไก่ดำ อันนี้ไก่ไข่ดูดิไข่เต็มเลยนนท์ พ่อไม่ได้ตังเหรียญมาตังเหรียญอยู่ในรถ อันนี้ไก่ฟ้าพญาแลนนท์ อันนี้ ไก่ขาว
พี่เดียว พ่อพ่อ พ่อ
ครับ
จิ๊กจิ๊กจิ๊ก
ล้างกดเลยนั่นแหละกดล้างมือ กดดีๆกดอย่างนี้กดอีกกดอีกให้ กดให้พ่อด้วย มาดูไก่ฟ้าพญาลอ โอ้ไข่เต็มเลย มีตีละครั้งละให้ไก่มาไข่ เขย่าเขย่าเขย่าให้ไก่มาไข่ นี่ เก็บไข่ไก่ออร์แกนิกครับ เขย่าเขย่าเรียกไก่มา มาแล้วมาแล้ว โง่ไข่อารมณ์ดีก่อนแล้วเจ็บไข่
อู้อู้อู้
โอ้โอ้โอ้ไข่อารมณ์ดี เขย่าให้ไก่อารมณ์ดีแล้วมันก็จะไข่ไหมเนี่ยมันไข่แล้ว ไข่แล้วลูกมันไข่แล้วเขย่าปุ๊บมันไข่แล้วดูนะมันกำลังไข่นั่นดู เขย่าปุ๊บมันเริ่มจะไข่แล้ว เขย่าเสร็จก็ไข่ครับไก่อารมณ์ดีมาก เทคนิคการ เลี้ยง ไก่ เก็บไข่ไก่ออร์แกนิกครับ เขย่ากระดิ่งอย่างนี้ครับเดี๋ยวไก่ก็จะมาไข่ครับ ดูเขย่าเสร็จแล้วมันมาไข่แล้วเนี่ย เขย่าเสร็จมาไข่แล้ว
เคยตัวนี้
อันนั้นไม่ใช่ไก่ไข่ลูกนี่ไก่ไข่อยู่นี่ นี่เริ่มมาไข่แล้วเนี่ยเขย่าปุ๊บมาไข่แล้วเห็นไหมเนี่ย
จะไปจับพ่อ
ล้างมือก่อนลูกล้างมือก่อนล้างมือก่อน